ผูกไผ่พาย ขันขนของเจ้าหลายให้เจ้าถกเจ้าทอดขันเมื่อใดเจ้ากอดให้ผัวว่ามีแห้ง ขันเมื่อใดผัวแท่งให้จุดเจกปีดปีดน้ำเนี่ยได้จากเปียดินดินกันผู้ใดมากินในตายหงตายห้าน้ำเนี่ยได้มาจากน้ำทามาจากหลังเวที ซีดใส่นักดนตรีให้หายเหงาหายห่วงเด้อยายคนได้ทวงว่ามันนางหิวนอน น้ำนี่ได้จากดอนผีปาซาสิดใส่คนผีบ้าให้มันยิ้มบ่เศร้า สีดใส่ผู้ใดเอาผัวเขาให้มันเป็นแม่ห่างสีดใส่ผู้ทั้งข้างให้มันมักหมอพา
แสดงว่ากูเป็นบ้าก็สิ วันละ
ม สีดใส่สาวผู้งามให้มันมักหมอสูดสีดใส่คนหน้าบูดให้ทั้งยิ้มทั้งหัว สีดใส่ผัวให้มันเบาเก่งๆเด้อสีดใส่เมียให้มันเลี้ยงให้มันเด้งดีๆคันตีคันแตกแหกโค้งมันหลุดมอเตอร์ไซค์
นี่
ตายไว้แม่นไขวัดนกเดือดร้อนหอดนายกแม่นจังหวัดสงขลาแถวยะลาสามจังหวัดภาคใต้แก้ปัญหาบ่ได้แถวบันนังสตายะลาปัตตานีตีแม่มึงหอดยะลาแล้วกู
สั่งว่าญาติถือระเบิดเทวิตไฟไปหอด3จังหวัดชายแดนภาคใต้พุ่น
โอ้ยโอ้ยบ่ได้เอาละเอาละมันจะไปไกลโพด
อ่ะฝ้าผูกแขนให้มันเร็ว
แล้วเมื่อบ้านกันระเบิดตายสาม
ฮะอีหลาเด็กแขนมาสิผูกแขนให้ เอาบัดนี้ผูกแขนใส่ให้ขวัญมาผูกแขนขวาให้ขวัญอยู่ต่อไปนี่ให้ไรเจ้าเกี้ยงคือไรคุ้ยหน้าหิมหนาคือหอนไก่จุก
โอ้ย
หมอยหมูคือขนหมูป้าต่อไปนี่ผัวใบขาเจ้าจะห้นผัวใบนุ่มเจ้าจะห้องตองทองน้อยเห็ดบองงองแป้งแงงนอนลง เห็ดกองจงคือเห็นถึงเหี่ยวแล้วประโยชน์แล้วเห็ดตาซึนสีซองล่องซองล่องของบักเท้าทอกระบองของอีนางทอดองเตาคุบเข่าใส่สีหูห้าหูห้ายอดสองขาหลานเอาหลานเอาพอเยอะ
โอ้ยหลุย
ไม่ยัง
กูฟังคำผูกขวัญผูกแขนมึงล่ะกูยืนบ่เชียงไหม
เอาละบัดนี้หักกันแพ่งกันเด้อบัดนี้ผัวเมียนี่ผัวหยิบเมียแซวย่ำเมียตำเจียวผัวหยิบใส่ตา
เอามานี่ แล้วเหรอติ เอาไหวพรไหวพรมาเนี่ย เอามันอีหยังอีกล่ะ
โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยขวัญ
อีหามึงไอ้กูว่ามันจะมาขายยากินยันกล้วยที่ฉันดอก
พระองค์เพคะ
เอา
จังใดนะฮะ
จัดพิธีอย่างมาไว้มาว่าแถลาน้ำกับบ่ท่านนี่นะ
กันแล้วแต่ล่ะอีปวงเจ้าน่ะนะเดี๋ยวนี้ข่อยแต่งงานกับน้องสาวเจ้าแล้วเด้
อ๋อ โอ้ยหมายความว่า พวงพยานนี่เป็น
เป็นเมียของเฮาน่ะ
แล้วก็หมายความว่า
มันหมายความว่าอย่างอีกเหรอเนี่ยฮะ
พวงพระปวงนี่ต้องเป็นเสด็จป้าพระองค์
ถูกต้องแหละปวง
เอาละ เสด็จพ่อเสด็จแม่ก็เป็นว่าตกลงปลงใจกันดีแล้วหมู่ผมก็สิไปพักไปพรได้บัดนี้
ตกลงปลงใจกันแล้ว ไปพากันไป
เดี๋ยว แล้วล่ะตีให้ผูกแขนเอาให้อวยพรน้องนี่ถ้ามันได้ผัว
แล้ว โอ้ย เอาไว้ซะ
ใช่ล่ะ ป๊อปปี้ไปมาอวยพรก็ได้ดอกลาเอ้ย
ไว้
ลาเอ้ยให้ได้ผัวผู้หูได้สู้ผู้งามให้อยู่ดีมีแห้งย่ำผัวแท่งให้ตดแตกเป็ดเป็ด ครับ
เอาของชาลาบาเนี่ยเอาพอแล้วเอาจังหวะแต่ละเด้อพอเด้อพวกผมก็สิพากันไปพักไปพอนบาเนี่ย
เออไปสายจ้าแล้วบ่มีปัญหาไปบุญว่างคือกัน
สละ เป็นน่ะเป็นผัวเป็นเมียเนี่ยผัวเหียบเมียเซลผัวตำเจียวเมียหอบใส่ตา
เดี๋ยวพระองค์
พวง แม่หยังแม่ป้าพวง
พระองค์จีทรงพระแต่งตะคูพระองค์บอกเพคะ
กะแต่งแต่ครูนี่แหละเนาะ
คือบ่ทรงแต่งให้ เสด็จป้านี่เพคะ
เสด็จป้าใจเย็นๆเดี๋ยวจังก็เอาที่หลังไปเจ้าไปก่อนเสด็จเขาไปเนี่ย
โอ้ยใจเย็นบ่ได้แล้วจิเถ่าก่อน
ไปมันบ่เท่าดอก
ไม่เลี้ยวกระไดเนาะเลยบ่บอกเพิ่น
บุษบาโอ้โอ้จังสั้นแล้ว พวงดีใจบ่บ่เนี่ยเหรอ
ดีใจอยู่เพคะ
พวงเมื่อนี้เนี่ยพี่เสถียรเพชรนะจะพาพวงนะเข้าไปนอนกันยังมีความสุขไปพวงถ้าหากบุษบาหากพี่เสถียรเพชรคนนี้นะบุษบาต้องตามใจพี่เด้
เว้ย
เสด็จพี่
จ้า
เรื่องที่เสด็จพี่เบามานั่นนะ มันเป็นเรื่องที่ใหญ่หลวงยิ่งนะ
เรื่องแค่นี้มันสิไงหลวงกันไหนเดี๋ยวบุษบา
บุษบา บุษบาบ่อาจสิเฮ็ดตามคำสั่งของเสด็จพี่ได้
วัดมาวัดมาวัดมา
บุษบา
เสด็จพี่ บุษบาขอนำเสด็จพี่บ้าง
ว่าได้ใจ
คำนี้บุษบาเฮ็ดบ่ได้
วัดมา
บุษบา
แม่นว่าจังใดบุษบาก็เฮ็ดตามคำเสด็จพี่บ่ได้
โอ้ยมาต้มน้ำหนากันเก็บบัตรนี่แม่เฮ้จักบาทได้พี่น้องเฮ้
พี่ขอแค่นี้นะ พี่ขอ
ย
แม่อย่างบักแล้วมึงเด้อ
ว่าอยากอายนี่
มึงจะสื่ออะไรบ้างฮะ บุษบา
ว่าก็
เสด็จ
ให้พี่ได้เพราะเดี๋ยวนี้
อยากอายตามเนี่ย
ฮะพี่ขอดีๆเลยนี่
บุษบาเฮ็ดตามบ่ได้
บุตรแม่
ลูกของเฮาละเสด็จพี่ ลูกของเฮาทั้งสามคนสิคิดว่าบุษบาเป็นจังใด
ลูกนะเขาก็รู้ว่าแม่เป็นแม่อยู่แล้วนะ
แล้วไฟป่าประชาราษฎร์ทั้งหมดละ
วัดมาวัดมา
เขาสิคิดว่าบุษบาเป็นจังใด
บุษบาพี่ขอแค่นี้นะเทเสียพี่บ่ได้ติดสิมาห้องมาให้หยังเป็นน้อยเป็นเงี้ยนะพี่กะหักเธอคือเก่าเข้าใจบ่
ควายเมาควายจ๋า
ตกลงนะบุตรเนาะ
ควายเมาควายจ๋ากันเอา
เนาะ
ผัวนางเอ้ย
เอาพี่ขอแค่นี้กับสิห้องให้นะบุษบา
มันว่ามันแค่นี้เนี่ย
ให้พี่บ่ได้ตีโดนี่ฮะ
ฝนเหลือบ่คึมป้าสังพาลงใจ
โอ้ยแต่กูเดี๋ยวเห็นหน้ากูก็
จนเหลือสิเป็นลมพับได้นั่งมองตา ค้าง
บุตร
อย่าให้เด้อแม่
พี่ขอแค่นี้นะมันเป็นน้อยเป็นเงี้ยนะพี่กะหักคือเก่า
อย่าให้เด้อแม่อย่าให้เด้อ
หนทางแปนเคยเที่ยวได้ มาได้ส่องไฟฉาย ยังเดินได้ทางเคยทอง
ภาษาแค่ว่าลดโตลงไปเป็นหน่อยซื้อมันหนักหนาอย่างกับพี่บุษบา มึงสิตายติบักอันนี้ก็ได้
ผัว นางเอ้
เฮ้ย
ยเป็นอย่างเด้เอาน้ำมาตัน ปอง
ได้บ่บุษบาได้บ่ ฮะพี่ขอแค่นี้
อยู่น้ำกัน ห่วมบ้านสุขสร้างอยู่
แค่เป็นน้อยมันสิตายบ่ฮะ
สบาย
พี่กะฮักคือเก่า
เป็นอย่างผัวจังใดหาแนวใส่ให้เข้มเกลือ เสียแห่งเมีย เสียแห่งเมียนี่ไหม หัก อยู่จนบ้าน มวน
กับพี่ฮักนั่นแหละพี่จังมาขอกับบุษบาเนี่ยขอดีๆแค่นี้มันบ่ได้เดี๋ยวฮะเป็นน้อยมันจะตายบ่
โอ้ยังบ่คอยเว้าค
ผู้สบายทำบ่ได้ดอก
อยเว้าคอยจ๋ากันว่าเป็นไว้
ฮะ
เสด็จพี่
ให้บ่ได้ให้บ่ได้
โอ๊ย นั่น ขวาโอ้ยอย่าเฮ็ดจังซี่เถอะ
ฮะ ขอแค่นี้ให้บ่ได้บ่
ลูกของเฮาเขา จะมีปมดอย
แม่นแม่นแม่
ความอบอุ่นก็เลยถอย ยามเมียเว้าให้ฟังก่อน
นั่นเพิ่นว่าอย่าให้มันเด้อพะนะบ่ต้อง
แม่หยังก็บุตรแม่หยังก็ฮะ ฮะ
ส่งสารแน่เมียขอวอน
โอ้ย ไงก็เป็นผู้ใหญ่ผู้น้อยก็เป็นผู้น้อยไป
บุษบา นางนี่เฮ็ดน้ำบ่ ได้
อดว่าอดว่าอดว่า นั่นน่ะ อย่าให้เด้อเมีย ครับโอ้ยอดตะวาเนี่ย
เห็น
อดมาเนี่ย
ใจบ้าง
มาพร้อมกันดีแท้
บ่ฮู้จักซุ่มตัวข่อยติ
ต่อพี่
แม่สู้แม่หยัง
นั่นล่ะผู้เพิ่นหักลูกหักเมียเพิ่นบ่อยากมีใหญ่มีน้อยดอก
ผัวนาง
ว่าจังเด็กกบบุษบาสิยอมบ่ฮะ ฮะ
เสด็จพี่
บอกมาเบิ่งดู
เรื่องนี้มันเป็นตายลายดีจังไหนบุษบาก็เฮ็ดน้ำบ่ได้
เหตุบ่ได้แสดงว่าเธอเนี่ยบ่ตกลงแม่นบ่ ฮะ
เสด็จพี่
บ่ตกลง
บุษบาเฮ็ดน้ำบ่ได้เสด็จพี่บุษบาเฮ็
บ่ ตกลง
ห้วยห้วย
ดน้ำบ่ได้
เมื่อเธอต้องการจะสั่นก็ได้
สมน้ำหนามัน
ว่าจะไหนพวง
เอาเพิ่นบ่ตกลงกันแล้วไปเพียงกับผู้เป็นใหญ่กับใหญ่ไปผู้น้อยกับน้อยไปเพียง
เอาจังสี่บุตร
กะกูไม่อยากได้กูอยากได้มึงหูจักวะ
โอ้ยอยากใหญ่กับใหญ่โลด
หรือเธอว่าน่ะเธอสวยเหลือเกินวะเนี่ยฮะ
เนี่ยพอ
ความสวยเธอยังมีอยู่ไหมบ่
โอ้ยพอ
เสด็จพี่
มึงจะซื้อบักแล้ว
ว่าแล้ว
พวง
จ้า
เอาบีดมาดูนี่จะกรีดหนามันให้มันเป็นแผลเบอร์หวานเลย
โอ้ยตัวช่วยกูไปใส่เนาะบักหลุย
เอามีดมา
มันสิยอมรับหรือไม่
ไปใส่เนาะ
กรีดหน้าให้มาเสด็จพี่
ยอมรับเออ เอามีดมาดู
เสด็จพี่เห็นแบบนี้
เอาห้วยอันจำนี่สิเลนมีดเลนผ้าเฮ็ดหยังจะเฮ็ดจังสั่นเด้อพอ
เสด็จพี่เห็นกับบุษบา
เฮ้ยนี่ไปทั่วหลาย
บัก
แบบ
พอ
แล้วมึงไปดูมึงไปดู
นี้
โอ้ยพอโอ้ยน้องเหือ
ไอ้บุตร
ลุยลุยโอ้ยไปใส่เหมือนน้อง
พี่ขอแค่นี้นะ เธอน่ะบ่ยอมให้พี่
อย่าเบารุนแรงปานนั้นห้วยละ
ก็ได้เฮ้ย เธอน่ะว่าใบหน้าของเธอนั้นยังสาวยังสวย เธอมันทะนงโตเกินไปวุฒ พวง เร็วๆตีเอามีดมาเดี๋ยวแล้วก็มาจับมันเร็ว
บุษบาเห็นบ่ได้ บุษบาเห็นบ่ได้เสด็จพี่เห็นกับบุษบาแบบนี้
เหตุพอได้ อ้าว แล้วมันเหตุได้อย่างอยู่หน่อยเฮ้ย พวง เร็ว แล้วก็ไปจับมันนะ
เสด็จพี่
แม่ค่ะเสด็จพี่พี่
ไปจับมันไว้เดี๋ยวพี่จะมีดปาดหนามันให้มันเป็นแผลเบอร์บะ
ขอดีๆเบาดีๆมึงบ่ชอบ
เสด็จพี่เห็นกับบุษบา
ชอบความรุนแรงกันวะอีบุ
จับมันไว้เฮ้ย
แบบนี้
ษบา
เห็นกับบุษบาแบบนี้
บุษบา เธอจะไอ้
สมน้ำหน้า
บุตรเอ้ย นับตั้งแต่มือที่เป็นต้นไป ละเธอน่ะจงเข้าใจว่า พวงประยอมคนนี้เนี่ยก็คือเมียไงละเธอน่ะก็ต้องเป็นเมียน้อยเข้าใจปะอันนี้เนี่ยพี่นะ ตัดสินใจแล้วนะกษัตริย์ละตัดแล้วบ่ขึ้นคำ นับตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปเธอน่ะคือเมียน้อยแล้วพวงประยอมคนนี้ก็คือเมียไง
เสด็จพี่
เธอน่ะจะอยู่หรือไม่อยู่ก็แล้วแต่เธอ นี่คือคำสั่งของพี่หรือบ่พอใจก็ไปซะก็ไปเลยไปพวง
ไปอย่างเสด็จพี่ต้องเห็นกับ
กลับไปให้
ไปเถอะเสด็จพี่
บุษบาถึงขนาดนี้
จำไว้
พี่น้องเอ๋ยบุษบานั่งเดินดาว คนเดียวเอ๋ยบ่มีหมู่ บุษบาได้ภาคสู่ดอกนี้บ้านดอกห่างเมือง ลูกชายบ่หูเรื่องยังนอนอยู่หลับสนิท แม่สิปิชีวา บ่ห่วงโลกา นี้ หากเคยมีกับอาย ย้อนเมียหักผัวหลาย บัดใจอายสั่งมาเปลี่ยน ลอยแพ้เป็นบทเรี นแต่ร้อยใจ มันปวดลาว ข้าวนี่สิห่างไกล ฉันนี่รับบ่ได้ ให้เมียใหญ่มาเป็นรองเขาหวังป้องทำลายบ่าวพี่ชายบ่หวน หู นำยังมาคู่ขา ส่วนพันยายบ่ห่วง เชือกที่ผูกคอ ทวง เป็นผีหนาวเป่าห่มมือ ใหม่ สิแขนหอยอยู่งายัง กำเอ่ยเวนเวน เอ่ย เหลือใจ เด ในชีวิตนี้บุษบาบ่เหลืออย่างแล้ว คืนอยู่ต่อไปบุษบาคงบ่มีหน้าไปพอไป บุษบา สิขอเป็นพี่เนาเฝ้าป่านี้
บุษบาตัดสินใจแล้ว
บุษบาหู
ที่จะพิชีพตัวเองโดยการแขวนคอ
ว่าสิ่งที่บุษบาสิทำลงไปมันเป็นความผิด
ย้อนก้าวมาถึง
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมารับเอาบุษบาด้วย
อาสมหลวงตาฤาษีเดินธุดงค์กลางป่าหาโปรดสัตว์กับเนนหน่อย บัดนี้ก้าวถึงหลวงตาเฒ่าผู้จำศีลอยู่วัดป่าภาวนาอยู่สุมือสันเข่าอยู่สุวรรณ
บาปกรรมทั้งหมดบุษบา ขอรับเอาแค่คนเดียว
ตกกลางคืนว่านั่นบ่สันดอกแนวกินยามตะเว้นตกดินสินั่งกินแต่มา
เอาหลวงตามามาบ่แม่นอาหารติ
บ่ น้อยเอาหน่อย
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งปุ่นตามยามตามยามปุ่นคือจังนางสนี่ขึ้นต้นไม้แท้ เอาเหลียวไปจังหนึ่งคือเป็นสีไล่สี
บ้านแมนติหลวง
ในขณะหลวงตากับเณรน้อยเดินลงเขาป่าพี่น้องเอ้ย
แหล่สีขาวไม่น้อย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  เบิ่งคักคักว่ามันคนตีน้อย
ไปพ่อบุษบากำลังสิผูกข้อตายอยู่
คือจังคนผูกข้อตายน้อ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 ยไปซอยไม่น้อยเร็ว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 
บอกนี่หน่อยแลนบุรีกูจอรีบไปซอยชีวิตไว้ทันที
เร็วเร็ว ขึ้นน้อยเร็วเร็วมันจะตายก่อนโอ้ย
แม่นลีต้นหลวงตา
น้อยเอาทำไมหยุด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 โอ้ย ว้ายว้ายว้ายหยุดก่อนสีกาหยุดก่อนหยุดก่อน แม่นเป็นจังไหนจังว่าสิไปผูกข้อตายจังซานชีวิตของเจ้ามันเบิดอะไรตายอยากขาดปานนันติ
หลวงตา หลวงตา ชีวิตนี้บุษบาบ่อาจจะอยู่อีกต่อไปได้